สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวขายม้วนวิดีโอเทปสำหรับกล้องวิดีโอนะครับเป็นกล้องวิดีโอ VHS-C นะครับ สำหรับม้วนวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะใช้สำหรับกล้องถ่ายวิดีโอเทปนะครับเขาเรียกว่ากล้อง VHS-C นะครับนี่ครับชื่อรุ่นมันนะครับ เป็นกล้องวิดีโอต้องเอาไปใช้กับ VHS-C เท่านั้นนะครับเป็นม้วนใหญ่ๆป้อมๆนะครับเป็นของใหม่แกะกล่องเลยนะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับนี่ครับพลาสติกยังซีลอยู่นะครับยี่ห้อ Panasonic นะครับเป็น Extra HD นะครับ High Durability นะครับ เป็น Extra High Durability นะครับคุณผู้ชมครับเป็นรุ่น NV EC45 HFM นะครับตัวนี้สำหรับโหมด Standard นะครับ SP ก็จะได้ 45 นาทีนะครับแล้วก็โหมด Long Play ก็จะได้ 90 นาทีนะครับ Recording Switch นะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับแกะกล่องนะครับ ขายม้วนละ 300 บาทนะครับตัวนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ม้วนครับ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7ม้วนนะครับ นี่ครับ ขายม้วนละ300 บาทนะครับคุณผู้ชมครับม้วนละ300ผมซื้อมาก็250แล้วนะครับนี่ราคาติดไปเลยนะครับผมมาบวก50 บาทนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับคุณผู้ชม เป็นม้วนวิดีโอ VHS-C Panasonic ของใหม่นะครับยี่ห้อ Panasonic มียี่ห้อ Kodak ด้วยนะครับคุณผู้ชม High Grade Color นะครับตัวนี้ก็เป็นของใหม่แกะกล่องนะครับยังอยู่ในซีลพลาสติกนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าทำมานานมากนะครับตั้งแต่โกดักเขานะครับ VHS-C นะครับตัวนี้ ก็จะนานหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นหมองๆหน่อยนะครับยี่ห้อโกดักก็มีนะครับตัวนี้คือโกดักเลยนะครับยี่ห้อโกดักเลยนะครับ High Grade Color นะครับ แล้วก็มีมากับ Panasonic นะครับเป็นม้วน VHS-C นะครับท่านใดมีกล้อง VHS-C อยู่ก็ ไม่ควรพลาดนะครับที่จะเอาไปถ่ายวิดีโอของท่านนะครับ Panasonic นะครับ Extra นะครับตัวนี้เป็น Super High Grade ด้วยนะครับตัวนี้ สำหรับ Panasonic ม้วนนี้นะครับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7นะครับมีเท่าไหร่2 4มีทั้งหมด7ม้วนนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจม้วนวิดีโอ VHS-C นะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ